แต่ก่อนเนี่ยยังไม่รู้จักไหมก็จะไปคนเดียว กวาด
อืม
ขัดหม้อล้างห้องน้ำคัด ขัดถู
ครับ
ตามองค์พระแล้วก็พอใจเพราะมีความเห็นว่าอย่างแค่ไปทำแบบมุงให้พระนิดนึงก็อานิสงส์มหาศาลเลยพอใจที่จะทำมากเพราะมีสัญญา
อืม ครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะแม่นะเพราะฐานผมก็คล้ายๆแม่ผมก็มาจากเรื่องทานนี่แหละ
มันหนูใช้คำว่ามันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการสะสมประสบการณ์ตรงนี้
อืม ครับครับ
จนวันหนึ่งเราเริ่มเข้าใจอะไร ค่อยๆค่อยๆเจริญเติบโตทางจิต
อืม
ค่อยๆเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้เพื่ออะไร
ครับ
เราทำเพื่อที่จะยังไงแต่ก่อนนี้ทำเพราะอยากเป็นเทวดา
อืม
คิดว่าเป็นเทวดาแล้วสบายมีอะไรก็ได้แบบ
อืม
อยากมีแต่ความสุขเข้าใจอย่างนั้น
ครับ
จนพอเริ่มมาฝึกสมาธิมาได้เรียนรู้คำสอน ก็รู้สึกว่าเป็นพรหมสูงกว่าเทวดาก็อยากเป็นพรหมนี่เนี่ย
เป็นพรหม
อืม
พอวันหนึ่งเป็น มีไปอ่านหนังสืออะไรไม่รู้ครูบาอาจารย์พูดถึงนิพพาน
ครับ
เฮ้ยสูงสุดคือนิพพานเนี่ย
ครับ
อยากไปนิพพานแต่ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไรนะ
อืม
อืม
ไม่รู้จักไม่รู้ว่าอะไรคือนิพพานแต่คือนิพพานสูงสุดเป้าหมายของทุกคนที่เดินในเส้นทางเนี้ยคือนิพพาน
อืม อืม
รู้แค่ว่านิพพานคือ แบบมีแต่ความสุขอะไรมากมายเป็นสุขที่ประณีตกว่าเทวดาและผมคิดเอาเองอะ
ครับ
จนนั่งสมาธิจนเรียนรู้ว่าอ๋อ อาการที่มันหล่อเลี้ยงคือมันมีปิติใน เรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเราดูแค่ดูความรู้สึกตัวเราไปเรื่อยๆทำไมมันเย็นทำไมมันเบาทำไมมัน อาการพวกเนี้ยเราหาจากสิ่งภายนอกไม่ได้แต่ทำไมมันมาเกิดจากแค่เรานั่งเฉยๆ
อืม
แล้วก็ทำอยู่อย่างนั้นเป็นปีนะพี่หนึ่ง
อืม อืม แม่ยังดีนะแม่ยังมีปัญญาตรงนี้นะพวกผมสองคนนะผมไม่รู้แพ้นะตัวผมเองผมยังไม่เคยมีความคิดอะไรอย่างนี้เหมือนแม่เลยนิพพานเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบโหไกลตัวมากไม่ต้องพูดถึงชาตินี้นะแม่ แล้วยิ่งสภาวะปีติอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่เคยรู้เรื่อง ไม่เคยรู้เรื่องเลยรู้แต่ว่าเออนั่งทำสมาธิอย่างเดียวแล้วก็ทำบุญตามวัดนะ เท่านั้นเองแม่เท่านั้นเองแต่เรื่องธรรมะชั้นในขั้นตอนการปฏิบัติ แล้วก็สภาวะธรรมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลย
มันเป็นความดีความนิสัยตัวหนึ่งอย่างหนึ่งของเราที่เราจะเวลาอาการอะไรเกิดขึ้น
ไม่เคยได้ยินด้วย
อาจจะเป็นนิสัยเดิมของเรา
อืม ครับ
ที่มันกลับมาสังเก
อ
ตว่าอาการแต่ละอย่างมันเนื่องด้วยอะไรไปยังไงมายังไงอย่างเงี้ย
ืม ครับ อืม
ความรู้ตรงเนี้ยเราเลย พอเราฝึกมันมากๆพี่หนึ่งมันออกรู้ข้างนอก
อืม
เวลาเราอยู่กับคนข้างนอกเนี่ยมันมีวันหนึ่งที่หนูนั่งอยู่ในห้องนั่งสมาธิปกติเลย แล้วความรู้ของเราเนี่ยมันรู้เลย ทะลุกำแพงออกไปเนี่ยข้างนอกมีผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายสองคนเสื้อสีนั้นมันรู้หมดเลย
ครับ
อืม
จนได้ลุกออกจากสมาธิเดินไปดู
แล้วเป็นตามนะโอ
จริง เป็นตามนั้นแล้วเราก็เลยเฮ้ยมันคืออะไร
้ อืม
ทำไมมันเห็นน่ะทั้งที่เราหลับตา มันเหมือนมองผ่านกระจกที่หนึ่ง
ครับ
แต่มันรู้ได้ว่าผู้หญิงผู้ชายแต่ความ
อืม
ไม่ได้ชัดเจนแบบเหมือนเราดูโทรทัศน์นะ
อืม
ครับ
แต่เป็นความแต่พอรู้ ทีเนี้ยก็ดูไปอีกมันก็เห็นความมันก็เกิดขึ้นแบบเรื่องอัศจรรย์มากมาย
ครับ
อย่างอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยอย่างแพนคิดจะพูดเรื่องเนี้ย มันจะเป็นความรู้สึกของเราในหู
อืม
พูดก่อน
อืม
ทีเนี้ยช่วงนั้นคือคุยกับพระ พระก็จะเริ่มกลัว
อืม
ว่าเราไปรู้ไปนั่นไปนี่ ซึ่งขนาดตัวเราเองที่รู้เราก็ยังสงสัยนะ
อืม
เฮ้ยมันรู้จริงหรือเปล่า เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีช่วงหนึ่งไปนั่งแต่พ่อหนูเนี่ยชอบนั่งสมาธิอย่างเงี้ยแล้วหนูไปอ่านหนังสือเล่มนึง เพ่งกสิณ เพ่งกสิณก็เพ่งเลยตามสูตรเขาซึ่งไม่รู้จักอะไรหรอกอ่านมาก็ทำเลยแต่ปรากฏว่า
อืม
มือข้างหลังเนี่ย มันร้อน ร้อนร้อนชนิดที่ แบบร้อนมากก็ทนทน ตอนนี้เรากำลังเผากิเลสตอนนี้เรากำลัง
อืม
สู้กับกรรมที่เราเนี่ยมือข้างนี้เราคงเคยทำชั่วอะไรมันก็พูดของมันไปจนมันทนไม่ไหว
ครับ
อืม
ทนไม่ไหวก็เลยออกมาก็ดูแดงหมดเลยนะ
อืม
แดงเหมือนโดน
น้ำร้อน
น้ำร้อน
เป็นเพราะแม่เพ่งตรงนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็ความรู้มันไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
มันร้อนมันก็เลยไปจับอยู่ตรงนั้นซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้จักอะไรหรอกพี่หนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่รู้จักเพราะเขาบอกแค่ว่าหายใจเข้าเตโชหายใจออกกสิณัง ก็เอาความรู้จับซึ่งไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไร
อืม
ครับ
พอมันร้อนแต่ร้อนจริงๆร้อนจนแดงจนได้ออกมาแล้วเอาน้ำแข็งประคบ แต่อาการก็หายไปประมาณชั่วโมงนึงก็หายไปแบบเหมือนไม่มีอะไร
อืม
แล้วก็มีครั้งหนึ่งเพ่งตรงเนี้ยพี่หนึ่งแล้วมันเป็นกลมๆปูดออกมา ซึ่งมันนอกเหตุเหนือผลมากซึ่งตอนนั้นเราเข้าใจว่าตาที่สามกูจะทะลักออกมาหรือเปล่า
กำลังจะเปิด
<laughs>
แล้วถ้ามันออกมาจริงๆจะไม่เหมือนปีศาจเลย
กำลังจะเปิด
ไม่เข้าใจเหมือนเป็นกลมเหมือนหัวโนอ่ะ
อืม
แต่นั่งสมาธินะ ซึ่งสิ่งพวกนี้มันไม่ได้คำตอบหรอกมันไม่รู้มันเป็นอาการของจิตที่ตาปรุงแต่งตามโปรแกรมตามสัญญาของเราก็พยายามไปหาถามครูบาอาจารย์ถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ก็ไม่ได้คำตอบเพราะเขาไม่เป็นกัน
ครับ คือสภาวะอย่างเนี้ยแม่ไม่ได้เป็นทุกคนใช่ไหมครับ
ก็ประมาณแต่
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราฝึกเคยฝึกอะไรมา
หนู เข้าใจว่าทุกคนต้องผ่านเส้นทางเนี้ยเหมือนเราจะไป
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งเราคิดว่ามันต้องผ่านไปอย่างนี้ทุกคนแต่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องกรรมเรื่องนิสัยเราไม่รู้ไง
อืม
ครับ
อืม
ไม่รู้จัก
แต่ที่เราเหมือนก็คือเราเลื้อยเหมือนกันนะแม่
ใช่
เราเคยเลื้อยเหมือนกัน
พอไปสักพักหนึ่งพอผ่านช่วงนี้ไปสักพักหนึ่ง
อืม
พอมันมีอะไรต่างๆมากมายมันเริ่มเห็นออกข้างนอกไงพี่หนึ่งพอมันเริ่มออกข้างนอกมันก็เห็น
ครับ อืม
เนี่ยเห็นตาเปล่าทีเนี้ย
อืม
พอมันจะเริ่มเป็นนั่นเป็นนี่เป็นปูเป็น
อืม
อ๋อมันหนูใช้คำว่ามันเหมือนทางแบบณจุดจุดหนึ่งอ่ะพอภาวนาไปณจุดจุดหนึ่งเริ่มมีความสงบเข้ามา
อืม ครับ
นิมิตพวกนี้แหละเนี่ยจะเข้ามาสวม
อืม ครับ
แต่ความดีอย่างหนึ่งคือไม่เชื่
อืม อืม
อืม
อเนี่ยอาการแต่ดูมันนะ
ครับ
แต่ถึงเห็นว่าเวลามันเป็นจริงๆแม่หนูเนี่ยจะจับหนูส่งโรงพยาบาล
อืม ครับผม
เพราะนั่งดูหนูอยู่อย่างเงี้ยไปแล้ว
อืมนะแม่จะเลื้อยนะ
<laughs> เลื้อย
แล้วนั่นคืออาการปิติอย่างหนึ่งไหมแม่
หนูว่ามันเป็นนิมิตพี่หนึ่งเพราะความรู้สึกเหมือนเราอยู่ดีๆ
นิมิตเหรอ
เหมือนอย่างเงี้ยมันก็มีความเลื้อยพอความเลื้อยมันไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเลยนะเหมือนเราเป็นสิ่งนั้นจริงๆอ่ะ
ครับอืม อืม ผมก็เป็น
ใช่
ครับ
เหมือนพอมองเห็นไหมเหมือนเป็นจริงๆอ่ะ
อืม
ก็เลยอ๋อ
อันนี้คือจากการส่งจิตออกนอกจากการที่เรานั่งทำสมถะนี่ใช่ไหมแม่
หนูว่ามันเป็นสัญญาเดิม
สัญญาเดิมที่เราเคยฝึกมาแบบไหน
ถ้ามองคือ ใช่ อนุสัยที่มันเคยฝึกสิ่งพวกเนี้ย
อืม
สมมุติถ้าหนูเคยติดตรงเนี้ย มันก็มาติดอีก
อืม
ถ้าหนูไม่มีสติปัญญาที่จะเพียงพอที่จะทิ้งอาการเนี้ยมันก็จะคล้องอยู่กับอาการนี้แหละเนี่ย
อ๋อ อืม ขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์ด้วยเหรอแม่
ประกอบกันหมดพี่หนึ่ง
ถ้าผมไม่เจอแม่นะผมยังเลื้อยอยู่เลย
<laughs> นั่งสักแป๊บสักพักหนึ่งเริ่มละเริ่มมาละ
อืมเหมือนกันนะแม่
มีความรู้สึก แล้วพอเริ่มเป็นเจ้าแม่กวนอิมปุ๊บหน้าผากก็แดงขึ้นนะ
โอ้ อ่า
แปลกประหลาดมาก
แต่ก่อนบอกว่าแม่เคยเป็นเจ้าสำนักผมเป็นลูกศิษย์
แล้ว
<laughs> ฝึกวิชาเดียวกันนะแม่
ก็จะมีความ พูดแล้วขำ
อ่า
แล้วก็มีความแล้วพอดีมีหลวงพี่องค์หนึ่งท่านก็พูดเหมือนกันว่าเป็นหรือยังเจออาการอะไรท่านใช้คำว่าทางสามแพร่ง
อืม
อ่า
เพราะมันจะอยู่ระหว่างนิมิตกับความรู้สึกตัว
อ่าฮะ อืม
ครับ
อืม
แล้วก็เหมือนเราจะผ่านทางเส้นนี้ไปต้องอาศัยความรู้สึกตัว
ครับ อืม
เนี่ยมันจะแตกดับแตกดับเหมือนเป็นอาการขึ้นมาท่านพูดอย่างเงี้ย ทำไมกูไม่เห็นแตกเป็นฟองเลยวะ <laughs> ก็เถียงกันเถียงหนูไม่เห็นอย่างเงี้ยแต่ของหนูเนี่ยเป็นเลย
<laughs> อืม
ท่านก็บอกว่าไปดูอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่เราเนี่ยเวลามันเป็นเราไม่ได้ทำอะไร
อืม
นึกออกไหม
ครับ
เราก็ดูของเราไปนี่แหละแต่มันไปของมันเองอ่ะ
อืม
เราก็เลยเห็นว่าอ๋อความละเอียดความแยบคายของคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ท่านอาจจะพูดในขณะที่ต้นเหตุ
อืม
คือเห็นเหตุปุ๊บมันขึ้นมาแล้วไม่ตาม
อืม
สติเรามันไม่มีกำลังละเอียดเพียงพอมันเลยไหลไปเป็นอาการเราเลยเห็นมันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
อืม บางทีมันก็เหมือนกับว่าอยากจะรู้ให้สุดไงแม่
ใช่
มันก็เลยปล่อยตามไหลตามไปเลยนะเอาให้สุดเลยว่าจะไปตรงไหน
ใช่ใช่
จะไปจบ
ที
ใช่ไหม
ตรงไหน
เนี้ยพี่หนึ่งตอนที่มันจะหยุดอ่ะคือหนูเห็นแล้วว่า หนูปล่อยมันเป็นหลายเดือนเกือบเป็นปีเลยนะ
ครับ
มันไม่หยุดสักทีมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ โอเค
มันเยอะขึ้นเรื่อยๆจนหลังๆนั่งลงปุ๊บคุยกันได้มีอีกตัวมานั่งคุยกัน
อืม อืม ละ
เป็นนั่นเป็นนี่เป็นเรื่องเป็นราว
โอ้โห
แล้วไปก็เจอจริง
ครับ
ๆเนี่ยต้องไปตรงนี้นะต้องเนี่ยขี่รถไปตรงนี้จะเจอสิ่งนี้
อ่า
เจอจริงๆซึ่งมันนอกเหตุเหนือผล
แล้วก็เจอจริงๆอืม
แล้วเวลาไป อย่างแต่ก่อนเนี่ยหนูไปแบบน้ำใหญ่ๆแบบเขาบวงสรวงพญานาคกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอกลับมาปุ๊บมานั่งสมาธิตามมา
อืม
ตามมาเนี่ยมาอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่เราไม่มีสัญญาเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้มันจะรู้ได้ยังไง
อืม อืม
อืม
ว่าแต่ละสีแต่ชื่ออะไรมันก็รู้ได้นะ
ครับ
อืม
เกิดด้วยกันมายังไงเนี่ยมันย้อนกลับไปกลับมาแต่เป็นอีกตัวนะนั่งคุยกัน
อืม
ปกติเรามองว่าพญานาคต้องมีงอนอย่างนี้งูดีๆนี่เองแต่ตัวใหญ่แล้วก็มีเกล็ดออกนอกเรื่องไปอีกแล้ว
อืม อ่า <laughs>
แต่เห็นอย่างนั้นไงเห็นอย่างนั้น
ครับ แล้วจุดเปลี่ยนของแม่อยู่ตรงไหนอะแม่
จุดเปลี่ยนของหนูคือหนูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นนะครับแม่
แต่แม่ก็เป็นมันเป็นปีนะ
เป็นอยู่พี่หนึ่งแต่หนูไม่เชื่อพอเนี่ยอย่างเหตุการณ์เนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยต้องเวลาเขาจะมาเขาจะ ขอให้เขาอยู่ด้วยเขาเป็นกายทิพย์ให้เขาอยู่ไหนก็ได้
อื ม อ๋อ
เนี่ยแค่อนุญาตให้เขาสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้
ครับ
แต่หนูต้องอนุญาต
อืม
ไม่ <laughs> กูไม่อนุญาต <laughs>
อ๋อ โอเค
แล้ววันนั้นนะ มันหนูเดินอยู่ในบ้านนี่แหละเดินอยู่ในบ้านแล้วก็เหมือนคนผลัก
อืม
หนูมานั่งดูกล้องวงจรปิดที่บ้านหนูก็หงายทั้งแบบ
อืม
เหมือนมีคนผลักอ่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะ หนูก็โทรหาไม
ไม่นี่อยู่กับแม่ตลอดนะ
ไม่ช่วงนั้นท่องไอ้คาถาจักรพรรดิกัน
ซิม ครับ
อ๋อ
ช่วงนั้นจะไปหาหลวงตามา
อ่าอ่า
อืมอืม
ออกชื่ออีกแล้วขอโทษค่ะ
<laughs>
<laughs> ช่วงนั้นใส่ประคำกันที่ไหน
อ่า
<laughs> นั่งนับประคำ แล้วทีเนี้ยพอมันเป็นอาการอย่างนั้น ก็มา <laughs> ทำน้ำมนต์กินเอง
อ่า <laughs> โอเค
<laughs> ได้พระมาพ่อใหม่พระองค์นั้นใหม่เพิ่งได้มาเหมือนมาก็เลยอ่ะเอาพระมาแช่น้ำหนูเป็นคนสวดเองนะ
อืม โอเคสูตรอะไรแม่
สวดเอง
สวด
คาถาจักรพรรดิป่ะ
สวดคาถา
ครับผม
สวดเองสวดอิติปิโสสวดหลายคาถาพี่หนึ่งแล้วก็กิ
อ่า อืม
นน้ำมนต์ที่ทำเอง
หายไหม
อ่าฮะ
แล้วอีใหม่ก็ถามหายไหม <laughs> ถ้างั้นแล้วก็เอาพระคล้องให้กัน
เออ
แล้วก็บอกว่าถ้ากูไม่หายนะแทนที่จะบอกพากันไปโรงพยาบาล
อืมอืม
พากูไปหาหลวงพ่อ <laughs>
โอ้แม่ผ่านความบ้ามาก่อนนะ
พี่หนึ่ง
ของผมยังโชคดีของผมว่าเจอ
แล้วพี่หนึ่งเชื่อไหมในตอนที่เป็นเนี่ยเหลืองเลยนะแบบตานี่แบบสีนี่ซีดซีดลงกระหม่องเลยไหม
เหรอแม่ อืมเอามา
ที่เรากลับมอง <laughs> เขาเรียกอะไรอะ แบบ
ซี่จนเหลือง
ไม่มันคือมันเป็นแบบ
ซูบลงในขณะนั้น
สู้
โอ้โห ซูบลงในขนาดนั้น
แบบเปลี่ยนเหมือนอาการแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนอะพี่หนึ่ง
อืม
มันเปลี่ยนทางกายด้วย มันนอกเห็นเหนือผลสิ่งพวกนี้คนไม่เคยเจอ ไม่มีทางเข้าใจ
นี่ถ้าแม่ไม่เจอแบบไม่มีสติกลับมาหรือไม่เจอครูบาอาจารย์ที่บอกนะโอ้โหดู
หนูคงยัง <laughs> หนูคงยังเหลืออยู่
เลื้อยอยู่เลยแม่ โหแล้วมันไปเรื่อยด้วย
ไปเรื่อยมันไปเรื่อย
ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกครับแม่
แล้วมันเอาความแบบว่าเนี่ยถ้าทำสิ่งนี้ในความรู้สึกแล้วมันก็จะแบบเอาความสมหวังในการทำงานมาล่อพี่หนึ่งนึกออกไหมแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรอะ
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ ข้างนอกหนูนี่บอกหวยแม่นมากเลยนะ
แม่เจิ้นคะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่มีกำลังฌานอย่างนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเรานึกในตอนนั้นอยากได้ความสำเร็จในการงานมันได้จริงๆ
อ๋อมัน
ได้
อืม
มันได้เพราะกำลังใจตรงนี้แหละกำลังจิตตรงนี้แหละ
มันมาพร้อมกันนะแม่
แต่มันจะได้อยู่ไม่กี่ครั้ง
ครับ
แล้วในขณะที่ได้มึงก็จะสงสัยด้วยเพราะสังเกตไหมตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยหนูจะบอกหวยแม่นมาก
อืม อืม
พอบอกไปปุ๊บถูก มันจะถูกเรียนกัน
อืม เรียงกัน
เรียงกัน <laughs> มันจะถูกเรียงกันอยู่ประมาณ3งวด4 งวดไม่เกินเนี้ยถ้าเกินเนี้ยจะไม่ค่อยแม่นละ
อ่า ครับ ครับ
ตามที่หนูสังเกต
โหมันมาเป็นแพ็กเกจเลยนะแม่นะ
มันมาเป็นแพ็กเกจ
โอ้ให้เราเลื้อยด้วยนะ
มันมาเป็นแบบเหมือนหนูใช้คำว่าเป็นตัวมากั้น ถ้ายังมีความโลภหรือกิเลสตัวนี้อยู่มันก็จะเอาตัวนี้กั้น
อืม ครับ อ่า
ก็จะหลงไปกับมันใช่ไหม
ใช่เราก็จะเพลินไปกับมันเลยแล้วมันเป็นจริงไหมมันเป็นจริงอยู่ไม่กี่ครั้งแม้แต่กำลังฌานในการออกไปรู้สิ่งอื่น
อืม ครับ
ความรู้ตัวนี้เวลามันรู้เหมือนกล้องวงจรปิดเลยนะพี่หนึ่ง
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะแต่มันรู้ไปด้วยสงสัยไปด้วยเฮ้ยจริงไหมวะเฮ้ยเขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม แล้วแม่เคยคิดจะตั้ง
ตั้งสำนัก
สำนักไหม <laughs> ตอนนั้น
ไม่คิด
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 ก็แค่เหมือนว่ามันเป็นผลจากการปฏิบัติ
แต่มีความอัศจรรย์ในหลายๆอย่างพี่หนึ่ง
อืม ครับ
มีความแล้วก็ชอบลอง
อืม
แล้วหลังจากช่วงนั้นก็จะเพ่งเทียน
ครับ
เพ่งเทียนเพ่งต้นไม้ล่าสุดมาเพ่งเหรียญ
อืม
เพ่งเหรียญแล้วมีความรู้สึกว่าจะปลุกเสกพระ
ครับ เอาให้สุดเลยนะแม่
เอาให้สุด
ครับ
แต่ไม่คิดจะแต่จะปลุกเสกให้พวกอยู่ด้วยกันเองนี่แหละ
อ่าคือไม่ได้ทำแบบพุทธพาณิชย์
ไม่ ไม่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 มีความไม่มีนิสัยตรงนั้นเลยแต่อยากแค่อยาก
นะ ครับ
อยากลองดู
ให้ ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยขนาดเรานะเราทำแค่เนี้ยมันยังเป็น
อ่า อืม
ลองทำสิ
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยมาลองทำ
อืม
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลยนะก็เพ่งให้กันดูพี่หนึ่ง
อืม อืม
เอาเหรียญใส่เอาเหรียญใส่แล้วก็เพ่ง
อ่า
ตอนก่อนมันจะเป็นมันจะเริ่มร้อน
อืม
ความรู้สึกจะร้อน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 แล้วมันกระดิก แค่มันกระดิกขั้นละ
อืม <laughs>
แล้วก็เป็นบ้าอยู่คนเดียวนึกออกไหม แล้วพอ แบบ พอเรียกคนอื่นมาดูด้วย ร้อนร้อนร้อนแต่ไม่กระดิก
ทีนี้เอาไงเสีย self เลยแม่
เพราะก็เลยเห็นว่าอ๋ออะไรที่มันพยายามอวด มันพยายามเนี้ยมันไม่เป็น
อืม
อืม
แล้วไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันผุผุโผล่
อืม
เวลามันจะเป็นเราก็ไม่รู้เรื่องเวลามันจะหายเราก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม
ท่านถึงเรียกโลกิยะแต่เป็นไหมเป็น
อืม ครับ ตอนนั้นแม่ยังไม่เข้าใจคำว่าโลกิยะเลย
ไม่รู้จักพี่หนึ่งไม่รู้จัก
ใช่ไหมครับ จนผ่านเหตุการณ์อะไรต่างๆมาเนี่ยที่มันไม่เสถียร
ไม่รู้จักเลยหนูใช้คำว่าหนูมาจาก
อืม อืม
<laughs> มารู้จัก
ก็ตอน
ทางที่ถูกต้องได้พ่อหลวงตา
อ๋อคือแม่ก็ฝึกอะไรของแม่มาแม่ก็เป็น
หนูก็ผิดผิดถูกถูกคำทางของหนูมา
แล้วหลวงตาบอกอะไรแม่ครับ
ช่วงแรกหนูก็ไม่ได้เชื่อหลวงตา
อืม <laughs> แล้วแม่เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้หลวงตาฟังใช่ไหมครับ
ไม่ได้เล่า
เอาไม่ได้เล่าเอาไอ้พวกเลื้อยพวกอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ได้เล่าด้วย หลวงตาไม่เคยเล่า
ไม่เคยเล่า
ไม่เคยเล่าเลยกลัวหลวงตาด่า <laughs> กลัวหลวงตาว่าปัญญาอ่อนขนาด <laughs> ไม่เคยเล่า
อืม
อย่างมากช่วงตอนที่หนูเจอหลวงตาหนูเริ่มตาปวดแล้วหนูมาในสภาพไม่ต่างจากพี่หนึ่ง
อืม
บางทีก็ปากเบือนมาบางทีก็ตาแบบอย่างนี้มาบางทีก็หน้าเบี้ยวไปซีกนึง
ครับ อืม
หลวงตาก็บอกกูเป็นมาหมดแล้วไอ้เรานี่สงสัยอยู่แล้วว่าเราเป็นอะไร
อืมอืม
อืม
เราเป็นอะไรบางทีช้ำตามตัวบางทีเหลืองบางทีดำ
อืม
รอบข้างนี่คิดว่าเป็นโรคไต
ครับ
เพราะบางวันเนี่ยดำแบบซูบลงเลยแล้วบางวันก็ขาวอย่างเงี้ย
อืม
คือมันอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
แม่เจิ้นคะที่หลวงตาเคยบอกว่า แม่ชีบุญหลายที่เคยอยู่กับหลวงตาไปนึกอยากได้ทุเรียนแล้วเขาเอามาให้รถหนึ่งเนี่ยด้วยกำลังใจ ทำไมมันถึงเป็นหนี้คะในเมื่อเราไม่ได้บังคับแต่เขาเต็มใจเอามาให้เราเอง
มึงครับสิเพราะมึงทำด้วยเจตนา ใช้เจตนาใช้กำลังจิตนี่แหละ
อืม
อืม
ถ้ามึงไม่บังคับมึงจะเนี่ยเหมือนมึงเพ่งเอาอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนไปขโมยของเขาเลยแหละ
อืม
เพราะปัจจัยมันยังไม่เป็นศีลมันก็เลยเบียดเบียนคนอื่นได้ แต่ถ้าใจมีศีลทีเนี้ยมีสมาธิลองไปคิดเอาคนอื่นสิ มึงก็เบิร์นขึ้นเลยแหละ <laughs> จะทำไม่ได้ ปากมึงก็เหมือนเฉียดฟิว ของจริงเป็นอย่างนั้น
อืม
เข้าใจคำว่าด่าคนอื่นคือด่าตัวเองไหม
อืม
ยิ่งอารมณ์เราแบบปะทุขึ้นมาเท่าไหร่ยังไม่ต้องออกทางกิริยาทางกายหรอก มันเป็นเรื่องของจิต มันไม่เก็บอ่ะพี่หนึ่งมันต้องชดใช้กันในขณะนั้น
อืม
อืม
แล้วมันจะเรียนรู้ว่าวิธีการวางไม่ใช่เราวางนะจิตจะค่อยๆเห็นโทษในอาการบีบคั้นแต่ละอย่าง
อืม อืม
แล้วมันจะวางเองใช่ไหมครับ
มันจะวางเองจากการเรียนรู้สภาพทุกข์นี่แหละเพราะตัวมันเองมันไม่ชอบทุกข์ แต่มันชอบหาเรื่องทุกข์
อืม
มันชอบเข้าไปยุ่งกับทุกอย่าง ทั้งที่เนื้อเรื่องจริงๆปรากฏการณ์จริงๆหนูใช้คำว่าไม่มีอะไรเลย เนื้อเรื่องแต่ละอย่างที่เกิดขึ้นไม่สำคัญนะใครผิดใครถูกคนนั้นว่าไงแต่เรามีความรู้สึกกับเรื่องนั้นยังไงเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นเรื่องของเราละทีเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องรู้และเป็นสิ่งที่เราต้องจัดการ
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรามีเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นมานะแม่ตัวเราเองเนี่ยรู้ที่สุด
ใช่ใช่
ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดเพราะว่าอะไรยังไง
ใช่ แล้วเหตุกว่านั้นอีกพี่หนึ่งคือเป็นเรื่องอาการของจิต
ครับ อืม
คือมันไม่มีถูกมีผิดแต่มันจะเห็นว่าเมื่อใดที่มันมีอาการอย่างนี้ความรู้สึกออกไปแบบนี้บีบคั้นอึดอัดขัดเคืองมันตีกายเราทันที
อืม อืม อ๋อครับ
แต่เมื่อใดที่มันเบามันทำกุศลทำความดีเห็นมันจะเห็นว่าทั้งสองอย่างไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น
อืม
เนี่ยมันจะเห็นทุกอย่างว่าคนอื่นเป็นแค่
ครับ
สิ่ง เหมือนเหตุปัจจัย
เหตุปัจจัย
อาครับ
เพื่อให้เกิด
อืม
แต่จริงๆแล้วเราต่างหาก
อืม
จะจัดการกับมันยังไง
ครับ
ในอาการแต่ละอย่าง
อืม
พอเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นพิษ
อา
มันไม่ได้ใช้คำว่าวางนะ
ครับ
ถ้ามันรู้ชัดว่าสิ่งนี้เป็นพิษต่อตัวมันเอง
อืม
มันไม่เอา
อืม
ใครอยากถูกถูกไปเลยใครอยากเป็นยังไงเป็นไปเลยมันจะเอาตัวเอง
อืม มันจะกลับมาที่ตัวเอง
มันจะกลับมาแก้ไขตัวเอง รักษาตัวเองให้เจ็บน้อยที่สุด
อืม ครับ
จนมันเรียนรู้อาการนี้อย่างถ่องแท้
อืมทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราใช้ตัวเราเองเนี่ย
ทุกขณะจิต
ทุกขณะจิตมาแก้ไข มาก็คือถ้าเราอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดอย่างเนี้ย
หนูใช้คำว่าเรียนรู้
เรียนรู้ไป
กำลังสมาธินี่แหละจะเป็นตัวแสดงความจริงให้เราเห็น
อืม
ตัวปัญญาคือตัวเข้ามาเรียนรู้ในอาการแล้วดับอาการที่มันเคยเข้าไปได้จริงๆความบีบคั้นที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่เห็นตามจริง
อืม อืม
เราก็เห็นตามอัตตาเห็นตามกิเลสในความเคยชินเดิม
ครับ
ที่จะเข้าไปแก้ไข
อืม
ท่านถึงใช้คำว่าถ้าจะวางถ้าจะทิ้ง ต้องทิ้งเหตุทิ้งผล
ครับ
คำว่าทิ้งเหตุทิ้งผลคือทิ้งถูกทิ้งผิดเหนือดีเหนือชั่วเหนือถูกเหนือผิด
อืม อืม
ครับ
เหนือ
ครับ
คำว่าเหนือคือไม่เอาเลยนะ
ครับ
อืม ทั้งเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี
ไม่ให้ค่ากับอะไรแต่ไม่ใช่เราแต่เป็นเรื่องของจิตมันจะค่อยๆเรียนรู้ขบวนการตัวเนี้ย
ไม่ให้ค่า ครับ ครับ
ด้วยสติปัญญาจริงๆ
ไม่ใช่คะแสดงว่าจิตที่เป็นอธิศีลนี่คือ
อืม
พอมีเจตนาเกิดขึ้น มันจะกลับมา
มันจะกลับมาทิ่มตัวเอง คนละทิ่ม
<chuckles>
คนละทิม
เอาคนละทิม
คนละทิม ทิมกัน
อืม
เออ มันทำไม่ได้
แล้วแต่อ๋อไม่เจิ้นคะพอ จิตที่เป็นอธิศีลก็คือมันจะกลับมาเห็นเจตนาของตัวเองแต่อารมณ์ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
อารมณ์ยังมีเจืออยู่แต่ถ้ามันรู้ชัดอารมณ์จะค่อยๆบางลง
ค่อยหายไป
คำว่าบางลงเพราะมันไม่ไปโฟกัสมันไปทำกุศลขึ้นมาแทน มันไม่ไปสนว่าใครจะมองยังไงเพราะมันรู้ชัดในอาการอยู่แล้ว
อืม
ธรรมชาติตัวนี้มัน คือนึกออกไหมว่าอะไรก็ตามที่เป็นทำไปตามความเห็นของเรา ด้วยเหตุผลของเราต่อให้อะไรก็ตามนั่นคือเรื่องของกิเลส
อืม
นั่นคือเรื่องของอัตตาทั้งหมดเลย
อืม
ถ้าเป็นธรรมธรรมชาติ ตัวเนี้ยไม่มีถูกมีผิด ไม่มีแบ่งแยกไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีอะไรแต่ทุกอย่างมันอาศัยสมมุติทีเนี้ยอาศัยตัวเนี้ยถ้าเราจะไปมองที่ปรมัตถ์จริงๆก็คุยกันไม่รู้เรื่องอีก
อืม
แต่ต้องอาศัยการเรียนรู้จากตรงนี้
อืม โหการเรียนรู้ตรงนี้นะแม่ มันไม่มีในหนังสือด้วย มันไม่รู้จะอธิบายยังไงด้วยนะแม่
มัน หนูใช้คำว่าต่อให้เราพยายามอธิบายเหมือนรสชาติกาแฟ
อืม
ครูบาอาจารย์ถึงใช้คำว่าเหมือน
ภาษา
พูดเรื่องนกให้ปลาฟัง
เพราะเรา
พี่หนึ่ง
อืม
ยังเข้าไม่ถึงใช่ไหมคะไม่เจนเราก็เลย
ใช่ใช่
ไม่เข้าใจ
คือคำว่ามองอย่างเงี้ยคนก็เข้าใจว่าตา
อืม
คำว่าได้ยินคนก็เข้าใจว่าเสียง
ครับ
แต่จริงๆคือความรู้สึก
อืม
ความรู้สึกตัว เหมือนเรากินกาแฟเนี่ย เราสามารถรู้รสชาติกาแฟได้จากอะไรจากการมองไหมจากการได้ยินเสียงไหมจากการสัมผัสไหมจากอะไรอ่ะ จากการลิ้มลองเท่านั้น
อืม
วิธีการปฏิบัติเหมือนกันทุกอย่างเลยรวมลงที่สติ
ครับ
กำลังของสติคือความรู้สึกตัว
อืม
เราฝึกตัวเนี้ยเมื่อใดที่มันไม่รู้สึกตัวมันก็ไหลตามอารมณ์ แล้วมันเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
เราเลยไม่ได้รู้สึก ต่อต้านเพราะเราไหลจนเป็นความเคยชิน
อืม ครับ
แต่เมื่อใดที่เราเริ่มฝึกสติขึ้นมาหนูใช้คำว่ามันเหมือนเราเริ่มส่องกระจก
อืมเราเริ่มฝืนเลยไหม
มันก็ต้องฝืนก่อนใหม่ๆพี่หนึ่งกำลังสมาธินี่คือกระจก
ครับ อืม
คือกระจกเลยนะ ที่สะท้อนให้เห็นตามจริง ตอนนี้เราไม่มีกระจกเราไม่สามารถรู้ใบหน้าของเราได้หรอก
อืม
เราสามารถรู้ได้จากอะไรถ้าเราไม่มีเครื่องสะท้อน รู้ได้จากคำบอกของคนอื่นรู้ได้จาก
อืม
อาจจะชะโงกดูก็อาจจะไม่ชัดเจนมันก็ใช้ความคิดจินตนาการเอาแต่เมื่อใดที่เราไปยืนหน้ากระจกทีเนี้ย
อืม
พี่หนึ่งว่าเราต้องสงสัยในกระจกนั้นไหมว่า